สวัสดีค่ะ กลับมาพบเจอกับมิสโมอีกแล้วนะคะเนาะ ก็เป็นวันหยุดของมิสโมอีกเช่นเดิมนะคะเนาะ มื้อนี้มิสโมก็บ่ได้เฮ็ดงานคือเก่านะคะเนาะ มิสโมอยู่บ้านค่ะ มิสโมก็สิมาชวนเพื่อนๆกินส้มตำจ้ามื้อนี้ แสงสิเข้าแหน่จักหน่อยเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ โอเคค่ะ มากินส้มตำกับมิสโมค่ะ ชื่นชอบวิดีโอของมิสโมฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องเยซุยมิสโมด้วยนะคะ มื้อนี้มิสโมสิพามากินส้มตำจ้า มิสโมไปหาปูมาเองโดยเฉพาะเลยนะคะนะ โอเคมา กินส้มตำกับมิสโมค่ะ มื้อนี้มิสโมตำส้มตำแซ่บๆยั่วๆมากินกับพี่น้องนะจ้าเนาะ มา เห็นบ่ค่ะส้มตำของมิสโม มีขนมจีนด้วยนะคะ มีปูนำจ้า มิสโมไปหาปูมาจากทะเล โดนๆได้กินเทื่อเลยค่ะส้มตำเนี่ย มะละกอแพงเหมือนราคาทองคำเลยนะคะที่เนี่ย แซ่บๆยั่วๆนะจ๊ะนะอยากให้เบิ่งนะจ๊ะ รูดซอยก่อนค่ะ รูดอีกรอบหนึ่ง มาค่ะ มากินส้มตำกับมิสโมนะคะนะ อะไร ถ้าเบิ่งว่ามันสิแซ่บขนาดใดเนาะจ้าเนาะส้มตำกับมิสโม มาค่ะมา ยั่วๆเนาะจ้าเนาะส้มตำ ดูสอนจังมิสโมคิดว่ามันใส่มือสิบ่นำใจเนาะจ้าเนาะ มิสโมสิใส่ซ้อนค่ะ ช้อนไม่ต้องค่ะ นิ้วค่ะ ปูดองจ้ะหาเองนะคะ ปูดอง ปูดองมาจ้ะมา กินส้มตำกับมิสโม มีขนมจีนพร้อมจ้ะ โอ้ยแซ่บๆจ้ะ ยั่วๆเลยจ้ะ นานๆกินเทื่อจ้ะบ่ค่อยมีหมู่กินปานใด มื้อนี้อยู่ข้างนอกฝรั่งเศสเขตมิสโมอยู่แซงนาแซ่เนี่ย ลมแห้งจ้ะ ฝนลิ้นมัดมือโลดแล้วก็ลม แซ่บเนาะค่ะเนาะ มิสโมใส่อันอหย่างเนาะอันผักกาดดองจ้ะ มาจ้ะมา กินแซ่บกับมิสโม จุยขนมจีนขึ้นมาจ้ะ ถึงใจจริงๆค่ะ <coughs> บักพริกเริ่มมาแล้ว ขอเติมน้ำหน่อยหนึ่งค่ะ <coughs> ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจมิสโมนะคะเนาะ สู้ไปกับมิสโมค่ะ นำเสนอผลงานที่เป็นตัวของตัวเขาเองเนาะค่ะเนาะ ความสามารถของเขาพร้อมจ้ะ ผักกาดดองนะจ้ะ เปรี้ยวได้ที่แล้ว มิสโมซื้อมา มันเป็นผักกาดดองของประเทศจีนจ้ะ สามีโทรมา โทรมายังเหรอเว้ย ฮัลโหล
Hello. I go look here by something you come down?
Yes.
Yeah.
When you finish work?
Now.
อะไรเหรอ
Yeah.
Okay. Okay, pick up me.
Okay.
Because I want to go buy some shirt.
Ah, where?
Decathlon.
Decathlon?
Oui.
Ah, okay.
โอเค
10 minutes, huh?
โอเค จุ๊บจุ๊บ สามีก็โทรมาตอนสำคัญมากเลยจ้ะ ตอนที่มิสโมกำลังสิกิน สามีสิไปซื้อของอยู่ห้าง เอิ้นเธอไปนำฉันบ่ ฉันเลิกงานแล้วนะ กำลังแซ่บจ้ะ มื้อนี้ต้องขอกราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ คลิปของมิสโมก็สิเร่งแหน่จักหน่อยหนึ่ง ปกติแกเลิกงาน 6 โมงนะคะ มื้อนี้บ่รู้เป็นหยังแกเลิกงาน 5 โมงแลง ดูดขาปูก่อนไปจ้ะ แซ่บ มิสโมเอาปูมาแล้ว มิสโมมาดองน้ำปลาจ้า ตัดขาแหลมๆหน่อยๆมันออกนะจ้า แล้วก็ดองน้ำปลาคืนหนึ่ง เห็นไหมจ๊ะ แซ่บ ชั่วโมงเร่งด่วนที่สามีโทรมาตามยิ่งอร่อยค่ะ แซ่บหลายจ้ะ ตื่นนอน ฉันกำลังขับรถมานะที่รักนะ ดูดขาปูก่อนจ้ะ อันนี้มิสโมเอามาดองสดๆเลยเนาะจ้ะนะ มิสโมหามาแล้ว มิสโมก็มาล้างทำความสะอาดออก พอมิสโมล้างแล้วแล้ว มิสโมก็ดองน้ำปลาเลยจ้ะ มิสโมบ่ดองดนเนาะค่ะ มิสโมดองคืนเดียว เพราะว่าคันดองกายคืนหนึ่งเนี่ย มันสิเค็มแฮงจ้ะ แซ่บหลายจ้ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ มื้ออื่นไปห่อซูชิกับมิสโมเด้อจ้ะ ไปห่อซูชิกับมิสโม มิสโมพาห่อซูชิ ท่านผู้ชมที่ติดตามเฮ็ดเป็นกันไปจ้า ง่ายบ่ง่ายอยู่เด้เฮ็ดงานซูชิ ตอนนี้มิสโมเฮ็ดงานก็เท่ากับมิสโมไปโรงเรียนจ้ะ มิสโมไปเรียนรู้งาน ไปเรียนรู้เทคนิค ไปเรียนรู้ทุกอย่างของงานซูชิของร้านซูชิจ้ะเดี๋ยวนี้มิสโม ก็ฮู้หลายแล้วจ้ะ ฮู้เทคนิคหลายๆของร้านซูชิแล้วจ้ะ จากที่เป็นเด็กบ้านนอกเนาะค่ะเนาะ ส่วนมาก งานของมิสโมอยู่เมืองไทยนี่สิเป็นงาน front จ้ะ งานด้านหน้าแผนกต้อนรับจ้ะ แผนกต้อนรับที่ต้อง ได้สนทนาจ้ะ สนทนาภาษาต่างชาติจ้ะ ภาษาหลักที่ใช้ก็ภาษาอังกฤษจ้ะแต่มิสโมก็บ่เก่งดอก แต่ว่ามิสโมเว้าภาษาอังกฤษได้ในภาษาอังกฤษเฉพาะทางจ้ะ ภาษาอังกฤษสำหรับงาน ภาษาสแลงมิสโมบ่ค่อยได้จ้ะ แต่มิสโมยอมคารวะประเทศหนึ่งจ้ะที่เว้าภาษาอังกฤษ มิสโมคารวะหลายจ้ะคือแบบมิสโมบ่สามารถที่จะแกะศัพท์เขาออกมาได้เลยจ้ะ แกะออกมาได้ส่วนหนึ่งจ้ะ แล้วเขาบอกภาษาอังกฤษชั้นสูงพร้อม และอักขระเขาเลื่อนๆไปเลยจ้ะ แถมแถมแถม ท่านผู้ชมอยากฟังไหมคะว่า อยากฟังไหมคะว่าคือประเทศอะไร โอเค เดี๋ยวมิสโมกินคำนี้มิสโมสิเฉลยจ้ะ ประเทศนั่นก็คือ ประเทศอินเดียจ้า มิสโมบ่สามารถเข้าใจเลยจ้าประเทศอินเดียเว้าภาษาอังกฤษ เขาจะบอกภาษาอังกฤษตรงเป๊ะๆเลยนะจ๊ะศัพท์ของ USA จ้ะ ศัพท์สูงความจ้ะศัพท์ทางการจ้ะ มิสโมทำงานกับกลุ่มลูกค้าอินเดียหลายจ้ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปมิสโมสิเว้าถึงเรื่องทำงานของมิสโมเนาะค่ะเนาะ ว่ามิสโมเป็นผู้ใดมาแต่ไส เฮ็ดงานอีหยัง แล้วก็เจอสามีได้จั่งใดเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้านะคะ ใกล้สิหมดแล้วจ้ะ อร่อยมากค่ะ สามียิ่งเร่ง ส้มตำยิ่งอร่อยค่ะ เหลือแต่ปูจ้ะ กินปู น้ำปลาร้ากับน้ำปลาผสมกัน ช่างได้ใจจริงๆ จ้ะ โอ้ <laughs> มิสโมเหงื่อซึม โอเค เลียมือจ้ะ จะหมดแล้ว อ่ะ สุดท้ายแล้ว ท้ายสุดเลย มึงกินน้ำ โอเคค่ะ โทรมาอีกแล้ว มิสโมต้องจบคลิปแล้วค่ะ บ๊ายบาย มิสโมขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ไปแล้วจ้า